ดีทุกคนทุกท่านกันนะครับ เกี่ยวกับผมจานปอนนะครับ ผมอยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ528นะครับ ผมอยู่กิล528ตลอดไปนะครับ ผ่านด่านอยู่ที่8นะครับ ตัวระดับเก่งนะครับปูนิบัสยืนหนึ่งครับ กิวอันดับหนึ่งครับ ขอไปโชว์กิวหนะครับ ใครอยู่528มาเข้ากิวผมได้นะ อันนี้ผมเป็นรองหัวหน้ากิวนะครับ หัวหน้าทีมนะครับ หัวหน้าทีมเป็น เฮ้ยช่อง YouTube ใครอะ จบแล้ว เฮ้ยจะ ตอนนี้นะผมพาไปตี อัน ปีศาจบุก ขออนุญาตสร้างทีมแล้วกัน อุ้ย เจอเซิร์ฟแล้วเนี่ย383 ตึงเวอร์ ผมใช้คออัศวินเวล2นะ ฝังสี่เงา ฟึบชึบชึบ ต่อด้วยหมา SSR บวกนะ ถ้าจะไม่ผิด อุ้ยแรง อุ้ยแรงอยู่นะ เจอบริวาผมแรงไม่แรงก็ดูเอาละครับ เฮ้ยแม่จะไม่แรง จบแป๊บเดียวครับขอแค่นี้ ก็เคยหมาโหดจัด เดี๋ยวผมพาไปดูของ โคดิบาที่คนดูนะ โคดิบาผมตึงจริง ดี ของตึงจัด ตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ยังใส่ไม่เต็มนะ ขอโชว์หน่อยละกัน ไม่มีใครเอากรีนบัฟผมลง แอม ตึงจัด ขอลานโชว์ลานประลองหน่อยละกัน เราจะมาตบที่2กับที่3กันนะ ผมเปิดก่อนด้วย โซนิกนะครับ เปิดไปที่โกลิบาสครับ เอ้ยเดี๋ยวผมเปิดอันนี้กัน มิชชั่นกัน มิชชั่น จะฝังสี่เงา ฝั่งซิงเอาอีกหนึ่งรอบ ฝั่งเขานะ ไล่อันตีก่อนจังหวะนี้ ระบำข้างพินาศต้มใส่ โอ้ย โอ้ยไม่แรงนะไม่แรงไล่อันตีไม่แรง ดูผมดีกว่าเครื่องกด คุยอาวุธ3ดาวนะ โอ้18 ล้านแรงจัด แล้วติดพิษแรงด้วยนะผมบอกก่อน ขนาดโอ้โหคิงเอนจิน ตัดลูกไฟไปเหลือ4ลูกไฟนะครับ บอกเลยแรง ขนาดแท้งเอาไม่อยู่อ่ะ คนในบ้าผมอ่ะ เอาตายหนึ่งมาเล็กจู่โจมฝั่งเขานะครับ ใส่ด้านบนของผม โหเรียบร้อย สร้างกฎก่อน เรียบร้อย มาเล็กจู่โจม แต่กดินบัส เรียบร้อยเรียบร้อยไม่น่าไหวนะเหมือนจะไม่น่าไหว พลังต่างกันนิดเดียวเองนะ เฮ้ยแต่มาถืออยู่ถึง turn 2อะ ไม่วัน turn คิวได้ไงอะ คืออึดแท้ คืออึดเหรอ ผมถามแค่นั้นแหละ ถอยตบที่2ต่อเลยนะครับ อุ้ย9 9 9 ล้าน 6ทำไม9 ล้าน 6ได้แค่นี้เหรอ แอม9 ล้าน 6ก็อยู่ที่3นะครับไอ้ครั้ง10 ล้านอยู่ที่4ได้ไงเนี่ย บางทีคนนี้โหดนะ คอม้าเหมือนกัน รถฝั่งสีเงาใส่ เอา เหมือนตัวเขาจะไม่พอเลยนะเขามีเอสดาวตัวเดียวด้วยเอส2ตัว มีม้ากับเอ้ยตีวายุ แต่ว่าเราสตันไม่ตัน ฟงสีเงามาอีกหนึ่งรอบใส่ม้าผม โหพลังจิตขึ้น ตัว เฮ้ยไม่แรงนะ ตุตีบ้าข้าง โอ้ยแรงแรงแรง แรงกว่านี้มีอีกไหม คุณตีแค่นี้อย่าตีนะคะไปดูโกนิบาสผม เตะวายุ โดนตันไปหนึ่งตัวโจมตีบ้าข้างใส่โอ้โห ใส่ตัวหน้าผมนะครับแต่โดนจิตโกนิบาสผม โกนิบาสตัวเดียวพอ เคลื่อนกด ตุ้มตุ้มโอ้โห18 ล้านคิดดูเอาแล้วกัน แรงไม่แรงเอา แรงไม่แรงอ่ะมาเล็กจู่โจม คิดจะเอาแรงไม่แรงอะครับ เตะวิสาตัน เอ้ยโดนม้าผม เอาไหวไหมเนี่ยยืนไหวไหม เฮ้ยฆ่าผมได้ไงอ่ะ one turn kill เฮ้ย one turn kill ฮัลโหล ไหวไหม ไหวไหมถามแค่นั้นแหละ ขออนุญาตเจอที่สี่หน่อยที่สี่น่าจะตึงนะ เหมือนที่สี่จะตึงแต่ก็ไม่ตึง องใจจริงๆเลย ที่สี่มี SR บวก3ตัวเลยนะ มีทั้งท็อป ฝั่งเขามีตัวรับ damage ด้วยนะเหมือนเป็น ลูกน้องของแทงทอมนะ ใช่หรือเปล่าจำไม่ค่อยได้ เอ้า เคลื่อนกดกัดก่อน15 ล้านไปนอนๆ ขออนุญาตตัดลูกไฟนะครับผม King Engine เขาเหลือ4ลูกไฟนะเขาน่าใช้โซนิกกับโคนิบาสนะ เพราะเขาโดนผมตัดเฮ้ยโดนตัดเหลือ2ลูกว่ะ น่าจะได้แค่ตัวเดียว กินไหวหรือเปล่าผมถามแค่นี้แหละคุณยืนไหวหรือเปล่า ยืนให้ถึง turn 2นะ turn 2ก็น่าจะจบพอดี แค่ turn แรกก็แบบก็จะตายหมดแล้วอะ คิดดูเอาละกัน เอาไหวหรือเปล่าเย้ไปยุข้างของผมแล้วจอนี้ หนึ่งโอ้ย เฮ้ยเขาอยู่ถึง turn 2เนี่ยถือว่าอึดอยู่เนี่ยอึดเอาเรื่อง ถือว่าอยู่ turn 2ได้ถือว่าอึดเอาเรื่องเลย แต่ก็น่าจะไม่รอดนะ damage เขาน่าจะแบบ อันน้อยนิดนะครับถ้ามี damage แต่ไม่ได้ตีผมก็เท่านั้นแหละ น่าจะตาย turn นี้แล้วนะ โดนยิงไป King Engine ตัดลูกไฟ1รอบ เหลือ5ลูกไฟเอ้ยตาย1โอ้ย ชนะเลยว่ะ คนนี้เขาตึงจริงว่ะจานปอน ใครจะเข้าแคนก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือแบบขอเขามาได้เลยนะครับ528เด้อ ก็ผมดองรอ ตัวแล้วนะไม่ต้องห่วง นี่ผมมี81ใบแล้ว ไม่ต้องห่วงผมลอง รอเลย ก็ยืนหนึ่งอะครับ มีใครตึงกว่านี้ไหม528อะ เหมือนมีพี่บาสอยู่นะ ใช่ป่ะเซิร์ฟนี้ป่ะจำไม่ได้อะ บาสแทเอกอะใช่ป่ะจำไม่ได้อะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย